ก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะฮะสำหรับ สี่สิบหก ประเทศนะฮะพร้อมทั้งประกาศเมื่อคืนนี้เรื่องของการยกเลิกเคอร์ฟิวนะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับก็การที่จะให้ต่างชาติเนี่ยหรือคนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวเนี่ยก็จะเริ่มวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะมันก็สอดคล้องกันไปเลยนั่นแหละท่านผู้ชมนะยกเลิกเคอร์ฟิวกับรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมานายทองธานีทองภักดีเนี่ยเขาเป็นปลัดกระทรวงการคลังท่านผู้ชมเขาลงนามลงนามประกาศศูนย์ปฏิบัติการมาตรการการเดินทางเข้าออกประเทศและการดูแลคนไทยในต่างประเทศนะครับเรื่องกำหนดรายชื่อประเทศนะฮะและพื้นที่ต้นทางที่อนุญาตให้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยหนังสือดังกล่าวได้ประกาศรายชื่อประเทศและพื้นที่ต้นทางสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าพื้นที่ในสู่ราชอาณาจักรไทยนะครับมีทั้งหมด สี่สิบหก ประเทศดังนี้ท่านผู้ชมเริ่มเลยนะครับมีออสเตรเลียออสเตรียบาเลนเบลเยียมภูฏานบรูไนดารุสลามนะครับบัลแกเรียกัมพูชาแคนาดาชิลีจีนไซปรัสนะครับสาธารณรัฐเช็กเดนมาร์กเอสโตเนียฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมนีกรีซฮังการีไอซ์แลนด์แล้วก็ไอซ์แลนด์ท่านผู้ชมนะฮะอิสราเอลอิตาลีญี่ปุ่นลัตเวียลิทัวเนียมาเลเซียมอลตาเนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์นอร์เวย์โปแลนด์โปรตุเกสกาตาร์ซาอุดิอาระเบียสิงคโปร์สโลเวเนียสาธารณรัฐเกาหลีสเปนสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐเอมิเรตส์แล้วก็สหราชอาณาจักรแล้วก็สหรัฐอเมริกาสุดท้ายที่ฮ่องกงท่านผู้ชมรวมทั้งหมดเนี่ยสี่สิบหกประเทศก็ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าตื่นเต้นกลัวว่าเชื้อใหม่มันจะมาเหลือเกินไม่ได้ตื่นเต้นเรื่องว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอะไรหรอกเพราะว่าเอาตรงๆนะไม่มีโควิดมันก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละคือการบริหารมันก็อยู่แค่นี้คือไม่มีโควิดแต่พอมันมีโควิดมาเนี่ยมันก็ทรุดลงไปอีกใช่ไหมแต่สิ่งที่ทุกคนกลัวหลายคนกลัวเนี่ยกลัวเรื่องของเชื้อตัวใหม่ที่มันจะ import เข้ามาหรือเปล่านี่แหละสำคัญแต่ทางฝากฝั่งรัฐบาลเขาก็บอกว่าเนี่ยเราก็เปิดรับสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนละสองเข็มแล้วก็ต้องมีผลตรวจมาด้วยนะนี่ผลตรวจมาด้วยว่าผลเป็นลบถึงจะเข้ามาได้แต่อย่าลืมนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้การติดมันแค่การตายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเป็นพาหะหรือเปล่าเชื้อเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอย่างช่วงประมาณสักเมษาอย่างเงี้ยบางคนบางท่านเนี่ยกว่าจะไปตรวจพบเนี่ยโอ้สี่ห้ารอบสี่ห้ารอบใช้เวลากี่วันน่ะเว้นระยะห่างสามวันก็สิบสองวันไปแล้วนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะแฝงอยู่มันอาจจะซ่อนอยู่ไหมเออณขณะนี้เนี่ยเราดูมั้งหรือเปล่าว่าอนุญาตให้สหราชอาณาจักรเข้ามาเนี่ยณขณะนี้บ้านเขาเมืองเขาเนี่ยติดเชื้อวันละไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คนเนื่องจากสายพันธุ์เดลต้าพลัสรู้หรือเปล่าและถ้าสมมุติเอาเดลต้าพลัสเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะคือบอกไม่ถูกนะคืออย่างน้อยเนี่ยเอาสักสิบก่อนไหมโอ้นี่มาสักสี่สิบหกเลยเหรอมันก็เยอะไปนะพ่อคุณนะก็ต้องมีมาตรการที่รองรับด้วยนะสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาและที่สำคัญรองรับคนไทยด้วยเมื่อเกิดเหตุที่มันเกิดการระบาดขึ้นเนี่ยจะรับผิดชอบเขายังไงนะไม่ใช่ให้เขาเอ้ยปิดปิดปิดเจ๊งกี่รอบแล้วเนี่ยสำหรับคำว่าปิดเนี่ยฝากไว้แค่นี้ละกันขอบคุณนะครับ